ชมกันต่อนะพี่น้องบรรยากาศในทงในทานะครับ กำลังเล็มหญ้านะพี่น้องเวลาประมาณเที่ยงนะครับ เบิ่งว่าพูดคุยกัน เรื่อยเปื่อยนะพี่น้องกับบ่าวม็อบนะครับพี่น้องฟังไปจมไปนะครับ พาเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องในการเลี้ยง งัวไล่ทงนะครับ งัวไล่ทงหมายถึงงัวที่ไล่เลี้ยงไปเรื่อยๆนะพี่น้องฝูงนี้ก็ เดิมเลี้ยงอยู่ลพบุรีนะครับแถวลพบุรีแถวบ้านมีนะครับ หน้าเฮ็ดหน้าก็ย้ายไปลงเขื่อนป่าสักนะครับพี่น้อง พอน้ำเขื่อนเริ่มท่วมเริ่มเต็มนะครับก็เนี่ยไล่ขึ้นมาแถวโคกสำโรงแถวบ้านมี แถวชัยนาทนะครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่ชัยนาทนะครับ แถวสภ.เขาเกี้ยวนะพี่น้องอำเภอน่าจะ ศาลายานะครับอันนี้บ่แน่ใจนะพี่น้องอยู่จังหวัดชัยนาทนะครับ ติดกับตาขี้นะครับพี่น้อง ตาขี้นครสวรรค์นะครับ พาเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้อง ไล่เรื่องไปเรื่อยๆนะพี่น้องที่บางแปลงกับเซาเลี้ยงนะครับบางแปลงกับ บ่ได้เซานะครับพี่น้อง เจ้าของเพิ่นใจดีนะครับกับบ่ได้เซานะครับ คำง่ายไปนะพี่น้องเลี้ยงบ่องละสองมือห้ามือสิบมือนะครับแล้วก็ย้ายบ่องไปเรื่อยๆนะครับย้ายบ่องละ สองโลห้าโลสิบโลนะครับ แล้วแต่นะครับพี่น้อง ข้ามตำบลข้ามอำเภอไปนะครับหลายคน ถามว่าคือบ่บอกที่อยู่ที่ชัดเจนนะครับพี่น้องบ้านหยังตำบลหยังอำเภอหยังจังหวัดหยังนะครับ ก็คือบ่มีที่อยู่ที่ชัดเจนนะครับย้ายเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับผู้ใดสนใจอยากเข้ามาเบิ่งว่ามาเที่ยวมาชมก็ โทรสอบถามก่อนนะพี่น้องก่อนเข้ามานะครับ ก่อนเข้ามาเบิ่งมาเที่ยวนะครับพี่น้อง อ๋อ คอกบ่มีหลังคานะพี่น้องลวดเส้นเดียวนะครับปล่อยไฟฟ้านะครับช็อตหมอนะครับ ล้อมนะครับบ่มีหลังคาฝนตก กระตากฝนนะครับ หนาว กะหนาวกะนอนตาก ตามหนาวนะพี่น้อง ว่าทนแข็งแรงนะครับเลี้ยงธรรมชาตินะครับบ่เคยขุนหัวอาหารให้หญ้าให้ฟางบ่เคยนะครับไล่เลี้ยงอย่างเดียว การกำจัดแมลงเขาก็จะใช้ยาไล่แมลงนะครับพี่น้อง ในการไล่นะครับฉีดพ่น สองมือสามมือฉีดนะครับเพื่อบ่ให้มา กัดงัวกวนงัวนะครับ ขั้นแมงหลายนะพี่น้องหญ้าหลายบันไดกะจอยนะครับ บ่อ้วนโทรมนะครับเพราะว่า หนึ่งเขาบ่ได้นอนพักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับสองยามกินกับแมงกวนนะครับ ก็บ่ได้กินอิ่มนะครับ กินบ่อิ่มนอนบ่หลับงัวกะโทรมนะครับพี่น้องนั่นเป็นเรื่องปกตินะครับ ฝูงนี้กับฝูงของพี่ศักดิ์กับพี่สามารถนะพี่น้องเลี้ยงร่วมกัน บ่ทันได้แยกนะครับ บ่ทันได้แยกเลี้ยงนะครับ ไปพาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยนะพี่น้อง น้ำก็กินตามคลองนะครับพี่น้องตามสระตามห้วยนะครับ การสิย้ายงัวไปใดมาใดนะครับพี่น้องสิ่งแรกที่เบิ่งคือ คือแหล่งน้ำนะครับแล้วก็หญ้านะพี่น้องหญ้าพอได้เล็มบ่เป็นหยังนะครับ มีแหน่บ่มีแหน่บ่เป็นหยังนะครับขอแค่น้ำดีนะครับ บ่มีน้ำนี่อยู่บ่ได้นะพี่น้องแต่บ่มีหญ้านี่พออยู่พอเล็มแทะไปเรื่อยได้นะครับ นี่นะพี่น้องคลองน้ำนะครับ นี่คือคลองน้ำนะพี่น้อง หิวก็กินนะครับ ที่พักที่อยู่ของคนเลี้ยงนะครับพี่น้องก็ มีรถสำมะโนครัวนะครับพี่น้องที่นอนเครื่องครัวนะครับ มีเต็นท์นะครับเต็นท์นอนข้างงัวนะครับ เต็นท์นอนใกล้ๆงัวนะครับ การดูแลนะพี่น้อง ยามมื้อแลงก็ลุกเบิ่งนะครับยามมื้อเช้า ก็ตรวจงัวนะครับ ยามมื้อแลงเบิ่งหยังแหน่นะพี่น้องเบิ่งการกินการอยู่นะครับ นอนหลับบ่นะครับมีงัวคลอดบ่มีตัวเจ็บไข้ได้ป่วยบ่นะครับ นี่คือการเบิ่งยามมื้อแลงนะครับ ยามมื้อเช้านะครับเบิ่งหยังแหน่นะครับยามมื้อเช้าก็เบิ่งงัวนะครับ เหยียบกันบ่คลอดบ่เจ็บไข้ได้ป่วยบ่นะครับ จับงัวกินนมนะครับพี่น้อง นั่นคือยามมื้อเช้าภารกิจนะครับกินข้าวปล่อยงัวนะครับ การเลี้ยงก็มีผู้ละสองร้อย สามร้อยนะครับสี่ร้อยบางเจ้ากับเจ้าใหญ่นะครับ เจ็ดแปดร้อยโตนะพี่น้อง การซื้อขาย
ดูบ้าเอาห่วงอ่ะ
การซื้อขายบางตัวก็ บางฝูงก็ขายลูกนะครับพี่น้องขาย ลูกคัดขายนะพี่น้องเก็บไว้ชุดละยี่สิบสามสิบตัวนะครับที่เหลือก็คัดขาย บายบาย บางฝูงก็ขายงัวแม่ ที่อายุหลายนะครับแล้วก็เฉพาะตัวผู้นะครับเก็บรุ่นใหม่ๆไว้พัฒนาต่อยอดนะครับ นั่นคือแต่ละฝูงกับบ่คือกันนะครับ อาชีพเลี้ยงงัวนี่ แต่ละฝูงนี่ผมเบิ่งนี่เริ่มมาจากรับจ้างเลี้ยงบ่รับจ้างเลี้ยงก็เริ่มมาจากสี่ห้าตัวนะครับ แล้วก็เก็บมาเรื่อยๆนะพี่น้องสะสมมานะครับ อดทน สามสี่ ปีขายนะครับทยอยขาย นะครับขายได้ตัวผู้นะครับขายที่ที่ใส่ที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ตั้งเป็นฝูงนะพี่น้อง เลี้ยงงัวฝูงค่าใช้จ่ายนะครับพี่น้องค่าใช้จ่ายหนึ่ง ค่าเช่าที่นะครับสองค่าอยู่ค่ากินนะครับลูกน้องนะครับ ค่าน้ำมันค่ากับข้าวนะครับค่าเสื้อผ้า อยู่กับเจ้าของงัวเบิดนะครับพี่น้อง ค่าจ้างลูกน้องก็ตั้งหากนะครับบางคนก็จ้าง ห้าหกพันนะครับเดือนละห้าหกพันนะครับพี่น้องเริ่มต้นนะครับผู้บ่มีประสบการณ์มีหยังนะครับ กับข้าวนะครับกับข้าวเจ้าของงัวเป็นผู้ออกนะครับค่าอยู่ค่ากินเสื้อผ้า บางเจ้าก็ซื้อให้นะครับ คันเลี้ยงเก่งแล้วบางคนก็ได้เดือนละหมื่นหมื่นห้านะครับ งัวปีละโตหรือปีละโคมนะครับแล้วแต่ตกลงแล้วแต่ประสบการณ์ของผู้เลี้ยงอีกนะครับผม นี่คือค่าใช้จ่ายนะครับ ฝูงใหญ่นะพี่น้องฝูงละของพี่ศักดิ์นี่ก็เลี้ยงกัน สองสาม คนนะครับสองร้อยตัวนะครับ ขั้นบางฝูงนะครับ สามสี่ร้อยก็เลี้ยงกันสี่คนนะครับ ก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง รายได้มาจากใดนะครับพี่น้อง ฟังต้นทุนของงัวไร่ทงแล้วมี รายได้รายได้ก็มาจากการขายงัวนะครับพี่น้องขายงัว อ่ะตัวผู้นะครับพี่น้องลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้ ยานมนะครับได้ สองหมื่นบางตัวก็ขั้น สามสี่ เดือนบางคนก็ได้สองหมื่น สองหมื่นห้าขายนะครับพี่น้องจักเดือนก็สร้างนะครับ ว่าแต่มีผู้ให้ราคานะครับ อาจจะสองเดือนสามเดือนสี่เดือนได้ราคาขายนะครับพี่น้อง บางฝูงก็ขายยานมนะครับ ไส้นี่นะครับพี่น้อง เจ็ดแปดเดือนนะครับขายตัวละสองหมื่นกว่าปลายๆสามหมื่นนะครับ บางตัวมีร้อยแม่นะพี่น้องร้อยแม่ร้อยยี่สิบแม่ อ่าคิดง่ายๆร้อยแม่นะพี่น้อง อ่าร้อยยี่สิบแม่ นะครับ กะ ลูกปีละร้อยตัวนะครับ ขายตัวละสองหมื่นห้านะครับพี่น้อง กะสองล้านห้านะครับขั้นเป็นตัวผู้เบิดสุโตนะครับ เป็นตัวผู้สักห้าสิบตัวตัวแม่ห้าสิบตัวนะครับ กะล้าน สองแสนห้าหมื่นนะพี่น้องล้านสองแสนห้าหมื่น กะมาค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายกะประมาณปีละ ตีไปเลยเจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับเหลือ ห้าแสนนะครับเป็นเงินเก็บแล้วก็เหลืองัวเก็บอีกห้าสิบตัวนะครับ เหลือลูกงัวเก็บอีกห้าสิบตัวนะครับ นั่นก็คือกำไรนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับ เหลือๆแล้วนะพี่น้องนี่คือคิดง่ายๆนะครับ เลี้ยงแบบไร่ทงนะครับ ก็ถือว่า รายได้ก็ถือว่าดีนะครับพี่น้อง ต้นทุนหน่อยรายได้ดีนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะพี่น้อง เรื่อง การเลี้ยงการไล่เรื่องที่อยู่การเป็นอยู่การดูแลงัวนะครับ ต้นทุนการขายของงัวไร่ทงนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับพี่น้อง คร่าวๆนะครับจากประสบการณ์ที่บ่าวม็อบ มาคุกคีมาเบิงมาเล่นนะครับพี่น้อง มีบางคนนะพี่น้อง เลี้ยงงัวรับจ้างสิบปียี่สิบปีนะครับ มีงัวเจ้าของสามสิบสี่สิบตัวนะครับแล้วก็มีเงินเก็บอีกนะครับพี่น้อง บางคนนะครับเลี้ยงงัวจนตั้งหลักได้จนมีงัวฝูงเป็นของเจ้าของนะครับ นี่นะพี่น้องนี่คือ คนที่ อดทนนะพี่น้องบ่ได้เกี่ยวกับ เจ้าสิจบหยังมานะครับพี่น้องขอแค่ มี ความอดทนความพยายามนะครับพี่น้อง บ่ได้แบ่งแยกวุฒิบ่ได้แบ่งแยกเกรดนะครับคุณสิเกรด C เกรด A นะครับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ หรือติดลบติดมศเรียนบ่จบบ่ได้วัดกันนะพี่น้องวัดกันแค่ความอดทนความขยันนะครับ นี่คือสิ่งที่วัดกันนะครับกับอาชีพเลี้ยงงัวนะครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับคลิปนี้ก็ สำหรับ นะครับพี่น้องคนที่ยังบ่เข้าใจเรื่องงัวไร่ทุ่งนะครับพี่น้องการเลี้ยงนะครับ การดูแลค่าใช้จ่ายนะครับพี่น้องก็มีคำถามหลายคำถามนะครับ ก็คงสิเข้าใจหลายขึ้นนะครับ พี่น้อง บ่น้อยก็หลายนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ผู้กำลังศึกษาผู้กำลังสิเลี้ยงนะครับ ผู้กำลังเริ่มเลี้ยงนะครับ ความหวังอนาคตนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่งัวนะครับ ปัจจัยแค่เพียงเฮาผู้เดียวนะพี่น้องบ่ต้องเกี่ยวกับคู่แข่งนะครับ บ่แม่นคือร้านค้านะพี่น้องร้านค้านี่คู่แข่งหลายก็ขายบ่ได้แย่งกันขายนะครับ ร้านหนึ่งแพงก็ไปซื้ออีกร้านหนึ่งถูกนะครับ แต่งัวนี่บ่แม่นนะพี่น้องแฮ่งเลี้ยงหลายแฮ่ง มีประสบการณ์แฮ่งได้ความรู้หลายนะครับ แชร์กันนะครับ บ่แม่นเลี้ยงหลายแล้วถูกนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ อีกอย่างคือ บ่มีภาษีนะครับ พี่น้องบ่ได้เสียภาษีนะครับ การซื้อการขายนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ พี่น้องสวัสดีครับ